สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ วันนี้นะคะเราก็คือเก็บของค่ะ เก็บของ เตรียมของ เตรียมของไปส่งคืน
เจ้าของนายง
ที่วัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมูที่ที่เหลือใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เหลือที่
ที่เหลือแต่ว่าเขาเอาไปคนละนิดคนละหน่อยหมดแล้วนะคะ ก็มีแค่นี้ที่ไหนล่ะนู่นย่างไว้อยู่ตรงนู้นนะคะ
ยามาเยอะกันน้องนะครับ
เราทักทายคุณลุงนะคะพตีเด็กอะไร
พัติไหน
ปฏิเมเด็กอะไร
พัติพัติเลนนะ
ปฏิแบบจ้อเหรอ
พัติเลนนะ
อาลาเตบะเลนพัติเลนพู
อันนาพัลเลย
อ๋อ
ฮดิทัตบะ
อันนี้
แต่ตาก็นะก็ไป
ไอ้
ปฏิเลยนะ
เจ๊ จิลามุไม่ไงให้จบกันแต่ใครแต่ใครเรียก
นู่นนี่สบิลาไอ้สบิลาเปิดร่า
แต่ตาจบลูก็เลยทำกับปลานะ
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราพาทุกคน
อยากจะพูดว่าจะกันแล้วว่ากันเลย
ไปดูหมูย่างนะคะ ที่ย่างไว้ค่ะ ก็คือใครที่
ปะปะให้จอตักแล้วแบบ
ที่จะเอากลับหรือว่าอะไร <laughs> เอาแล้วเดี๋ยว
แม่จอเลยเอ๋บ่าตับต่อกันเลยตะกี้ดันแล้วแต่งดีแต่งยาก็บ่บลี
เดี๋ยวจะ อี นี่นะคะนี่ก็จะเป็นหมูที่ย่างเก็บไว้นะคะ หรือว่าวิธีการถนอมอาหารของ คนบนดอยนะคะ เพราะว่าเพราะว่า <laughs> เพราะว่านะคะ
แต่งยาอุบเลย
คือหมูเหลือเยอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตู้เย็นนี่ที่เราใส่ไปมันก็ไม่พอนะคะบางทีถ้าเราเก็บไว้นานๆนะคะ มันเยอะเกินนะคะ มันก็มันก็ไม่ดีค่ะ ก็เลยต้องย่างเก็บไว้อย่างนี้นะคะ อย่าบอกว่าหมูย่างเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น
ป้าพอกี่ก็ตีก็ตีเราเกี่ยวกับไม่ได้เหรอ
เท้าหมูนะคะขาหมูค่ะ ไม่ใช่เท้าหมู <laughs> ขาหมูนะคะ ก็จะมีทั้งขาหมูแล้วก็หัวหมูค่ะ หูหมู
เดี๋ยวเล่นเต้นซาลาโจหมอพวกมึงดัก
มีหมดเลยค่ะ นี่ อันนี้เราก็ จะไปทำกันประกอบอาหารต่อไปนะคะ เมนูอะไรนั้นเราก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่
เอ้ยบา
จะทำค่ะข้าวเบอร์ก็ได้หรือว่าแกงหมูก็ได้นะคะ หมูตำก็ได้ค่ะ ทำได้หลายแบบนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น คั่วหมูไว้ค่ะ เพราะว่า หมูมันเยอะเกินค่ะ ใส่ไว้ในตู้เย็นมันก็เน่าเปล่าๆนะคะ ก็เลยต้องทำให้มันสุกๆค่ะ อีกขั้นบ้าเมื่อกรอบๆอย่าจะกรอบ
อามามีไว้สักอย่างหนึ่งนี่
ทำให้สุกเฉยๆนะคะ เพราะว่า
การถนอมอาหารให้มันสด
ถ้า ถ้าเราไม่ทำให้มันสุกมันก็จะเหม็น <laughs> มันก็จะเน่านะคะ
ที่กูบอกที่เดียวไปว่า เดี๋ยวพี่กูเนี่ยรถติดเลย
นี่ก็จะเป็นวิธีการถนอมอาหารนะคะ ของคน
โอ้ลันยาเล่นๆก่อนเดี๋ยวเบาแล้ว
สมัยนี้และสมัยก่อนนะคะ
ไปทำกู
อันเนี้ย
นี่ยังมีอีกนะคะเยอะมาก
อาทิตย์เจ๊ยอมเจ๊มีสัตว์ที่อะไร
นี่ แมงวันเยอะมากเลยต้องปิดไว้นะคะ
มันจะร้อนมากี่เดือนจะมาเสียเนี่ย
ไว้ตอนนี้เราก็ช่วยกันเก็บของก่อนค่ะ ปิดไว้ก่อน
แล้วขายไหนอีไม่ได้อะมาหนักในตัวมาจะมาสักที่ว่า
啊，这啥？这边来个做
นี่นี่รถนี่นี่รถเตะปู
โอ้เราแท็กเกอร์นี่
不可能。
เนี่ย
ที่ก็แล้วสักที่ก็ยังมาเลยนะเจ๊หกกูแล้วเนี่ย
เอ๊ะนึกเอาอ้วนจีเด้ เอ๊ะแม่อ้วนจีเด้เนี่ยเนี่ยเอ๊ะปลาดินเนี่ยแกเอ๊ะ
ปะปะปะเพื่อน นี่
你上哪里来？
เงี้ยเรามาเราเตะ
นี่คนย่างหมูนะคะคนย่างหมูของเรา คนย่างหมูของเรา
นี่ดันแล้วพัฒนาเนี่ยคนนี้
พระตีนเดี๋ยวอะไร
ดัน
ประกบ
พัติเวลา พัติแก้ว
พระติแก้ว
ติแก้วพัดตึกเขานึ่งโอ้ยยันเพื่อคนนึ่งนะ
อืมฝรั่ง เวลา ฝรั่งที่ว่าอะไร
เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะก็ มาย่างหมูไว้เอ้าเวลาเปื่อยแล้วจิกะ
โอ้ดีเพื่อนละ
เวลาเปื่อยแล้วเนี่ย
อันนี้หมดแล้วหมดเลย
หูหมูนี่ไปทำอะไรอร่อยถ้าย่างอ่ะเขาเบอร์
ข้าวเบอร์
อาบีจุลตาปะผอยไม่ปังยอเลย
把鸟破啊，过来你晒ผ้ากันใส่ผ้าว่าหรอ
นี่อ่ะ โอ้ยแต่พอพอ
หน้าขาวว่าหรอ
โอ้เราแต่พอพอแล้วแล้วบีเนี่ย
啊，我拿阿婆啊看，
อ่ะอ่ะเมตัวเลยเนาะ
แม่
阿妹不做。
ดูหรอวะ
哦，
นี่ไง
อ๋อ
我个破门的，你妈你妈就在开街这个拉他了，
อืม
พอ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 
他了，
อืมอันนี้ย่างใหม่ค่ะ
别家买开，
ต้องย่างให้มันแห้งๆสุกดีๆนะคะ
嗯，
ไม่งั้นมันจะเน่าค่ะ
把我个打回去。
ลงควันให้มันหอมหอม
ความให้หอมๆเห็นแบบนี้แล้วคิดถึงเวลาเราไปเที่ยวป่า ไปเที่ยวป่าแล้วก็ไปหาปลานะคะ เวลาไปหาปลาก็เขาก็จะทำแบบนี้นะคะตักปลาไว้ค่ะเพราะว่าในป่ามันไม่มีตู้เย็นค่ะ <laughs> มีตู้เย็นก็แปลกแล้วนะคะขนาดไฟฟ้ายังไม่มีเลย
I mean, they had the more y'all that's the
บรรยากาศ
mò ta lắm mình khi cái chỗ đó đây
หลังเสร็จงานแต่งนะคะก็ อย่าง ที่เห็นเลยค่ะก็ต้องเก็บเข้าของทยอยเอาไปคืนที่วัดนะคะส่วน
à mấy đại mà lấy cái đó
หมูที่เหลือแล้วก็มาทำกันถนอมอาหารค่ะ โดยการ ย่างแห้งๆนะคะหรือว่าเอาไปคั่วค่ะให้มันสุกค่ะ
บอลบอล
มีล่ะเนี่ย
นี่กันอะไรเนี่ย
มีล่ะ
มีนอเลย
มีลี่โอ้เราไปแต่มีเดีย
Mi che hanno come da
ปัญหาที่ผีมาเนี่ย
我那个就那个大呀，那个叫什么的？
ให้เราไปที่เลยเหรอ
ครบหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
มีแล้วเนาะ
โอ้ขอจี้มาหมดแล้ว
ลืม ลืมก็ต้องไป กูมันลบ กูช่วยสามวันเนี่ยละหมดเนาะ
โอ้
มีหมดแล้ว
จีให้บอกเวลาบอกให้พี่บี
โอ้หนึ่ง
มันนี่
ผมพ้นบนอยู่แล้วเหรอ
ไม่มีมาคู่เปิดเลยอ่ะถ้ามีมาคู่กันไม่อยู่ฮะเนี่ย
เนี่ยก็
ดีอ่ะ
ได้ไปแล้วเราบ่แจ้ง
ชาวป่า
เราไม่ช่วยขอ
ชาวป่าลงมา
มันบ่ได้ว่าฉันหรอก
เล่ามาได้หันหน้าหันขวาง
ดีวะ
ดีกว่ามัน หมดตัว นั่นแหละจะ